สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มฉุนจะมานิยายเรื่องใต้เงาบุษบา เป็นงานเขียนของรัสิตาเพียงพิน ในนิยายชุดเสน่หานางรำ นิยายชุดนี้มีทั้งหมดสามเรื่อง คือเพลิงภูหมอก ใต้เงาบุษบา และพันธะลวง สำหรับท่านผู้ฟังที่สนใจอ่านอีบุ๊กฉบับเต็ม ใต้เงาบุษบา สามารถดาวน์โหลดลิงก์ได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะและท่านผู้ฟังสามารถติดตามนิยายเรื่องใหม่ๆ หรือเรื่องอื่นๆของรัสิตาเพียงพิน ได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก รัสิตาเพียงพิน และ Twitter รัสิตาไรเตอร์ พร้อมกันหรือยังคะ เชิญติดตามรับฟังค่ะ นิยายเสียงเรื่องใต้เงาบุษบา ตอนที่ห้า น้ำตาไม่ได้ช่วยอะไร ใบหน้าคมที่แนบลงมาหา พร้อมสัดส่วนแข็งแกร่ง เบียดเสียดกับร่างกายเธอ ทำให้พิมพ์ปรางขนลุกชันหญิงสาวหลับตาลง เอียงหน้าหลบ ไม่อยากจะรับรู้อะไรอีก แม้สัมผัสที่แนบลงมาข้างแก้ม แล้วเคลื่อนมาบนริมฝีปากบาง จะไม่ได้รุนแรง ทว่าก็หนักหน่วง เอาแต่ใจ ความรู้สึกเดิมๆ วนกลับมาอีกครั้ง กิตติกรมักจะแตะต้องเธอในแบบนี้ เขาไม่เคยทำร้ายร่างกายเธอ แต่บีบบังคับเธอด้วยการเรียกร้องให้ตัวเองได้ในสิ่งที่อยากได้ เธอไม่เคยเจ็บปวดทางร่างกายเพราะเขา แต่จิตใจแหลกสลายไม่เหลือชิ้นดี กิตติกรผลักออกมามองอีกฝ่ายใกล้ๆ ปลายนิ้วโป้งยกขึ้นไล้กลีบปากสีสวย มองนิ่งอยู่อย่างนั้น การกระทำของชายหนุ่มทำให้พิมพ์ปรางต้องลืมตาขึ้นมามอง แล้วก็เห็นว่าตาคมจ้องอยู่ที่ปากเธอ กระแสบางอย่างวิ่งแปรปราบไปทั่วทั้งร่าง จนหญิงสาวหวาดหวั่น แล้วอยู่ๆเขาก็เหลือบสายตาขึ้นมา ทั้งคู่จึงได้สบสายตากันในระยะประชันชิด ดวงตาคมวูบวาบน่ากลัว ก่อนที่เขาจะเอ่ยขึ้น เธอ เสียงทุ้ม เต็มไปด้วยอารมณ์กรุ่นโกรธ กล้าให้คนอื่นทำแบบที่ฉันทำจริงๆเหรอ ถ้าเขาไม่บังคับ ฉันก็ยินดี ขณะพูด พิมพ์ปางรู้ว่าแววตากับน้ำเสียงของเธอไม่มีความน่าเชื่อถือเลยสักนิด แต่เพราะไม่อยากให้ชายหนุ่มรู้ว่า เธอก็ยังเป็นคนอ่อนแอและกลัวเขาเหมือนเดิม ก็ต้องทำเหมือนว่าตัวเองแข็งแรง ปราง กิตติกรกัดฟันกรอด ความโกรธพุ่งสูงขึ้นอีกเท่าตัว พาให้อยากแสดงความเป็นเจ้าของมากยิ่งขึ้น ยิ่งรู้ว่ามีใครมาแตะต้องคนใต้ร่างเขา ยิ่งอยากลบล้างมันไปให้หมด ให้เธอมีความทรงจำเป็นของเขาแต่เพียงผู้เดียว ริมฝีปากได้รูปบทจูบลงไป บนกลีบปากอิ่มร้อนแรงขึ้นกว่าครั้งแรก ความคุ้นเคยที่พึงใจพาให้อยากซึมซับความรันจวนมากยิ่งขึ้น แรงเบียดเสียดดูดดึงทำให้พิมพ์ปรางรู้สึกราวกับปากของตนเองกำลังจะปริแตก หญิงสาวพยายามเผยอปากประท้วง แต่กลับเป็นการเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายลุกล้ำเข้ามา ลิ้นเล็กๆถูกดูดกลืนจนต้องร้องอึกอัก หากชายหนุ่มก็ไม่นำพากระทั่งพอใจแล้วจึงปล่อยหญิงสาวเป็นอิสระ กิตติกรไม่หยุดเพียงเท่านั้น เขาขยับไปหาลำคอขาวผ่อง แม้มือบางจะเลื่อนขึ้นมาผลักใบหน้าคมไว้ ก็ไม่อาจทัดทานได้ พอเธอ พอเถอะค่ะ คุณกลาง เสียงร้างนั้น ทั้งสั่น ทั้งแผ่ว อย่างไร้กำลัง ถ้าคิดจะห้ามจริงๆ ก็ให้มันหนักแน่นหน่อย ชายหนุ่มพึมพำ แนบลำคอเธอ แล้วยังไม่วายเละเล็ม สร้างความซ่านสั่น เล่นลิ้ว ไปทั่วทั้งร่างกายที่หญิงสาวจะต้านได้ แม้ในใจจะขัดขืน แต่ร่างกายกลับไม่ปฏิเสธได้ ความใกล้ชิดที่ห่างหายไปนาน ก่อให้เกิดความวาบวิว สุดประมาณ จนแม้แต่พิมพรางเองก็ยังไม่เคยนึกถึง ไม่คิดว่าร่างกายของเธอจะยังจดจำสัมผัสจากอีกฝ่ายได้อย่างชัดเจน ราวกับทุกอย่างเกิดขึ้นเมื่อวาน มือหนาเริ่มทำงานในส่วนที่มีสิ่งกีดขวางกั้นให้ขัดใจ เขาปลดกระดุมเสื้อแขนกระบอกของหญิงสาวอย่างรีบร้อน แต่กลับยิ่งช้า เพราะความไม่ถนัด ปลายนิ้วเขาใหญ่เกินกว่าจะจัดการกับกระดุมเม็ดเล็กได้สะดวก ชายหนุ่มจึงยิ่งหงุดหงิด ถอดสิ เมื่อหมดความอดทน เขาจึงหยุดมือ แล้วสั่งให้พิมพ์ปรางจัดการแทน คนถูกสั่งนั่งนิ่งงัน ไม่ขยับทำตาม กิตติกรจึงสั่งอีกครั้ง ถอดเสื้อของเธอออกเดี๋ยวนี้ ถอดออกเดี๋ยวนี้นะพิมพ์ปราง แทนที่จะทำตาม คนถูกบังคับ กลับกุมคอเสื้อตัวเองแน่น ทำเอาชายหนุ่มตาวาววับ ถ้าเธอไม่ถอด ฉันจะทำให้มันขาดเป็นชิ้นๆเลย พิมพ์ปรางกัดริมฝีปากตนเอง แม้ไม่อยากยอมจำนน แต่ชุดรำที่เธอใส่อยู่เป็นชุดเช่า ถ้าเกิดความเสียหาย อย่างน้อยเพื่อนของเธอสองคนก็ต้องสงสัยว่ามีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นหรือไม่ มือบางสั่นเทา ค่อยๆปลดกระดุมที่เหลืออย่างจำใจ เชื่องช้า จนสายตาคมที่มองตาม รู้สึกลุ้นอย่างไม่อาจห้ามได้ แม้อยากให้อีกฝ่ายทำเร็วขึ้น แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าพอใจกับการรอคอยอยู่ลึกๆ แม้กระดุมถูกปลดออกมาหมดแล้ว ชายหนุ่มก็ไม่รอช้า แหวกเสื้อออกให้เผยสัดส่วนร่างต่อสายตาในทันที ถึงจะยังมีเสื้อชั้นในอยู่ แต่ด้วยความอวบอิ่มชวนมองก็ไม่อาจปกปิดได้ ใบหน้าคมลดลงมายังอกคู่สวย พร้อมมือหนาก็ปัดเสื้อหญิงสาวออกจากไหล่มนและแขน แถมยังดันร่างบางขึ้นมาปลดตะขอเสื้อชั้นในของคนตัวเล็กได้อย่างง่ายดาย ปลายจมูกกับปากที่ฝังอยู่บนความอวบอิ่มก็ทำหน้าที่ไล้เลียเละเล็มไม่ยอมห่าง เมื่อผ้าลูกไม้ถูกรั้งออกไป ปากได้รูปก็ครอบครองยอดอกสีสวยในทันที เสียงหอบหายใจดังจากร่างบาง ยิ่งทำให้ชายหนุ่มดูดกลืนอกอวบแรงขึ้น อืม กิตติกรครางในลำคออย่างพึงพอใจ รับรู้ว่ามือบางที่ผลักไหล่เขาเริ่มอ่อนแรงเป็นเกาะเกี่ยว มือหนาข้างหนึ่งก็ขยับเคล้นคลึง ความนุ่มแน่นละมุนมือไม่ว่างเว้น อกอิ่มสะท้อนขึ้นรับปากกับมือหนาอย่างห้ามไม่อยู่ ร่างกายที่ตอบสนองต่อการเร้าอารมณ์ของชายหนุ่มทำให้พิมปรางอดสูใจ ความอัดอั้นที่พยายามกักเก็บเอาไว้ภายใน สุดท้ายก็ไม่อาจรั้งต่อไปได้อีก น้ำตาเอ่อรือเต็มดวงตาคู่สวย ทว่าพิมปรางยังไม่ยอมให้มันไหลออกมา ขณะเดียวกันมือหนาของชายหนุ่มก็เคลื่อนต่ำลงเพื่อปลดผ้านุ่งที่เป็นแบบสำเร็จรูปออกไป ร่างบางภายใต้ร่างหนา เวลานี้แทบเปลือยเปล่า กิตติกรขยับตัวขึ้นมากวาดตามองร่างสาวสะพรั่ง แววตาคมบ่งบอกถึงความถูกใจ พิมปรางไม่ใช่สาวน้อยที่เขาเคยแตะต้องเมื่อวันวาน เวลานี้เธอกลายเป็นผู้หญิงเต็มตัว สัดส่วนเว้าโค้งละลานตา น่ามองยิ่งนัก ทว่าทันทีที่คิดว่ามีคนอื่นได้เห็นเรือนร่างอิ่มสวยนี้ก่อนเขามาแล้ว กิตติกรก็ขบฟันแน่น ความโกรธแล่นริ้วขึ้นมาอีกครั้ง เขาจัดการดึงแพนตี้ตัวเล็กให้พ้นทางอย่างรุนแรง จนหญิงสาวถึงกับสะดุ้ง พองอขาบิดหนีก็ถูกมือหนากดเอาไว้ พิมปางจึงขยับตัวรุนแรงขึ้น ดิ้นแบบนี้อยากเจ็บตัวหรือไง กิตติกรขู่เสียงดุ แต่ไม่อาจทำให้หญิงสาวหยุดดิ้นรนได้ อารมณ์กรุ่นขุ่นเคืองที่มี ผลักดันให้ชายหนุ่มทำในสิ่งที่หักหานอีกฝ่าย ทั้งที่ในใจไม่ได้คิดจะทำแบบนี้เลย และเมื่อก่อนเขาก็ไม่เคยทำสักครั้ง เขามักจะจัดการให้พิมปรางพร้อมที่สุดเสมอ แต่ตอนนี้ชายหนุ่มโมโหเกินกว่าจะยับยั้งชั่งใจใดๆ เพียงคิดแค่ว่าหญิงสาวยินยอมพร้อมใจไปกับคนอื่น แต่กลับขัดขืนเขา กิตติกรก็หน้ามืดตามัวไปหมด อยากแต่จะครอบครองเป็นเจ้าของคนใต้ร่างให้เร็วที่สุด ตอกย้ำว่าเธอยังเป็นของเขาไม่ใช่ของคนอื่น โอ๊ย พิมปรางร้องอย่างเจ็บปวด การทนฝืนทุกอย่างในเวลานี้พังทลาย น้ำตาไหลลินลงจากหางตาในทันที มือบางยกขึ้นทุบตีอกแกร่งอย่างระบายความรู้สึกบ่งบอกว่าไม่ยอมพ่ายแพ้เป็นครั้งแรกที่หญิงสาวกล้าทำร้ายเขาและต่อต้านอย่างสุดฤทธิ์แต่นั่นยิ่งสร้างความไม่พอใจให้กิตติกรมากยิ่งขึ้นตาคมดุมองร่างสาวสวยราวกับแทบจะกลืนกินหยุดหยุดทำอะไรบ้าๆสักทีชายหนุ่มกัดฟันเข็นเขี้ยวมือหนาจับมือทั้งสองข้างของหญิงสาวไปกดไว้บนที่นอนออกไปออกไปนะเสียงเครือสั่นของหญิงสาวเจือไปด้วยความเจ็บปวดแต่ก็ยังฝืนต่อต้านคนที่เต็มไปด้วยความต้องการและความโกรธระคนกันกัดฟันกรอดกรอดเขาพยายามนิ่งไม่ไหวติงมานานเกินไปแล้วและยิ่งเธอดิ้นรนแบบนี้ร่างกายของเขาก็ยิ่งจวนคลั่งกิตติกรโถมกายเข้าหาร่างเล็กกว่าอย่างสุดที่จะรั้งได้อีกต่อไปเธอไม่มีสิทธิ์ออกคำสั่งกับฉันเรือนร่างแกร่งที่ขยับไหวหนักแน่นจนร่างบางสถานตามพร้อมทั้งสะอื้นฮักรวดร้าวไปทั้งร่างกายและจิตใจยิ่งห้ามตัวเองไม่ให้ร้องก็ยิ่งเจ็บปวดไปทั้งอกสิ่งที่ได้สัมผัสกำลังทำให้กิตติกรแทบจะควบคุมอารมณ์ของตนเองไม่อยู่ยิ่งแนบชิดก็ยิ่งต้องการยิ่งเบียดเสียดก็ยิ่งเร่งเร้าร่างหนาเคลื่อนกายรุนแรงมากยิ่งขึ้นจนน่ากลัวว่าคนตัวเล็กกว่าอาจจะแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงอยู่ใต้ร่างของเขาแม้น้ำตาเป็นสายอาบแก้มเนียนที่มองเห็นก็ไม่อาจฉุดรั้งชายหนุ่มได้ความต้องการมันท่วมท้นไปทั่วร่างมีเพียงการเดินหน้าไปจนสุดทางอย่างหนักหน่วงเท่านั้นที่จะช่วยเขาและเธอได้พิมพ์ปรางร่างสั่นเทาตามแรงถาโถมจากเรือนกายแกร่งหญิงสาวร้องครวญครางอย่างทรมานมันเป็นความทรมานที่ไม่สิ้นสุดหากยังไม่ถึงอีกฝั่งของแม่น้ำสุดท้ายสำนึกจากร่างกายก็นำพาให้หญิงสาวหลุดจากทิฐิคุณกลางช่วยช่วยปรางด้วยการหอบหนักราวหายใจไม่ทันทำให้หญิงสาวพูดแทบไม่เป็นภาษาและแม้กิติกรจะได้ยินไม่ชัดเขาก็ขยับตัวเร็วรัวไม่หยุดกระทั่งได้ยินเสียงครางยาวของหญิงสาวแต่เพราะตนเองยังไปไม่ถึงจุดหมายชายหนุ่มจึงจับร่างบางให้นอนคว่ำก่อนจะโน้มร่างตามลงไปมือเลื่อนไปกอบกุมอกอวบอิ่มเต็มมือร่างสูงขยับไว้เป็นจังหวะสร้างกระแสรันจวนใจให้อีกฝ่ายซ้ำสองพริมปางส่ายหน้าไปมาแนบที่นอนร่างกายถูกเบียดเข้าหาอย่างเร่าร้อนไม่หยุดหย่อนจนหญิงสาวรู้สึกว่ากำลังจะแหลกสลายอีกครั้งและแล้วเวลานั้นก็มาถึงพร้อมกับที่ชายหนุ่มทิ้งตัวลงมาทาบทับแผ่นหลังของเธออย่างรุนแรงหนักหน่วงจูบหนักๆถูกฝากฝังลงบนไหล่มนขณะได้ยินเสียงทุ้มต่ำแนบข้างหูความร้อนบางอย่างบูบวาบมาในร่างกายของเธอ เธอ เธอเป็นของฉัน ใครหน้าไหนก็ไม่มีสิทธิ์แตะ จำเอาไว้ จบตอนที่ห้า น้ำตาไม่ได้ช่วยอะไร ในนิยายเสียงเรื่องใต้เงาบุษบา เรามาต่อในตอนที่หกกันเลยนะคะ สำหรับตอนที่หก เราให้ชื่อตอนว่าเงาอดีต นี่มันขืนใจชัดๆ พิมพ์ปรางบอกตัวเอง แต่ไม่กล้าพอที่จะพูดออกไป เขาทำกับเธอขนาดนี้ได้ยังไง ครั้งหนึ่ง เธอคิดว่ากิตติกรดูเป็นผู้ใหญ่ภูมิฐาน มีความคิด และมีเหตุผลมากกว่าเมื่อก่อน แต่มันไม่ใช่เลย ตอนนี้ชายหนุ่มกลับแย่ยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำ บอกมา เธอยอมให้ไอ้หมอนั่น แตะต้องแล้วจริงๆ หรือแค่ประชดฉัน กิตติกรเอ่ยถามขึ้น ขณะนอนเอามือรองศีรษะมองเพดาน หญิงสาวที่หันหลังให้เขา เงียบกริบไม่ตอบ ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้รับ ตอบมา นี่มันเรื่องส่วนตัวของฉันนะคะ หลังคำตอบ ไหล่มนก็ถูกคว้าให้หญิงสาว หันไปเผชิญหน้ากับเขา ยังกล้าพูดแบบนี้อีกเหรอ ทำไมจะพูดไม่ได้คะ ดวงตาคู่สวยดูกร้าวขึ้น หากก็แฝงไปด้วยความเจ็บปวด ขณะที่ชายหนุ่มมองคนกล้าเถียงเขาอย่างกรุ่นโกรธ อย่าให้มันแตะต้องอีก ไม่งั้นฉันไม่เอามันไว้แน่ กิตติกรขู่เสียงเข้ม ตาคมดุดัน ก่อนร่างสูงใหญ่จะขยับตัวลุกขึ้น มองหากางเกงตัวเอง แล้วหยิบขึ้นมา ผ้าขนหนูของเธออยู่ไหน เมื่อหญิงสาวเงียบ เขาก็หันไปดู และเห็นว่าเธอไม่มองมาทางที่เขากำลังโป๊อยู่ ปราง ในตู้ขวามือค่ะ ชายหนุ่มเดินไปยังตู้เสื้อผ้า โดยไม่ได้แคร์เท่าไรนัก ว่าตนเองกำลังอยู่ในสภาพไหน เป็นหญิงสาวเองที่หลบเลี่ยงจะมองเขา เมื่อกิตติกรออกไปจากห้องแล้ว ร่างบางก็ค่อยๆขยับตัวขึ้นนั่ง แต่ก็อ่อนล้าเกินกว่าจะลงจากเตียงไปจัดการกับตัวเองได้อย่างที่คิดไว้ พิมพ์ปรางรู้สึกอดสูตัวเองอย่างบอกไม่ถูก เธอจะไม่มีวันรอดพ้นจากวังวนของกิตติกรใช่ไหม หญิงสาวจมอยู่กับความทุกข์ใจที่ไม่มีวันหลุดพ้น ได้แต่กอดเข่า ก้มหน้าซบผ้าห่มผืนหนา ปล่อยน้ำตาให้ไหลออกมา เก้าปีก่อน ณ บ้านอรรถพันธ์พงศ์ เมื่อรถวนมาจอดที่ลานหน้าบ้านหลังใหญ่ สองสาวในชุดนักเรียนมัธยมปลายก็ลงมา หญิงสูงวัยรีบเข้าไปหาสาวน้อย ซึ่งลงมาจากที่นั่งด้านหลัง พร้อมกับช่วยถือกระเป๋า ไม่ต้องหรอกจะยาย ก้อยถือเอง กัญญานันท์ปฏิเสธ พร้อมรอยยิ้มหวาน ยายจันทำแบบนี้กับเธอตั้งแต่เด็ก แต่ตอนนี้เธอโตแล้ว ส่วนยายก็แก่ จนตอนนี้เหมือนจะตัวเล็กกว่าพวกเธอไปแล้วด้วย เห็นยายเป็นคนแก่ใช่ไหมคะ ก็ใช่นะสิจ้ายาย สาวน้อยที่ลงจากที่นั่งด้านข้างคนขับ แซวจนคนเป็นยาย ยื่นมือไปตีเพี้ยเข้าให้ที่แขนของหลานสาวแท้ๆของตน โอ๊ย ยาย ปรางเจ็บ ปรางเจ็บนะคะ ยายอะรักแต่คุณก้อย แล้วตีแต่ปรางตลอดเลย พิมพ์ปรางสะดุ้ง เจ็บแปรบนิดๆ แล้วแกล้งทำหน้างอ ยายจันสะบัดหน้าใส่หลานสาว แม้ตอนนี้จะเคือง แต่พอกลับไปถึงเรือนหลังเล็ก ที่ตนอาศัยอยู่กับหลานสาว คนเป็นยายก็จะรีบหายาหม่องมาทาให้อยู่ดี เพราะมีหลานสาวเพียงคนเดียว นอกจากคุณหนูก้อยที่เป็นเหมือนแก้วตาแล้ว ก็มีหลานสาวที่เป็นดั่งดวงใจ แม้ยายจันยังไม่แก่สักหน่อย ยังสาวยังสวยปิ๊งอยู่เลย กัญญานันท์ขยับเข้าไปเกาะแขน ซบหน้าลงกับไหล่บอบบางอย่างออดอ้อน ขณะที่พิมพ์ปรางยืนมองยายของตน ลูบหัวคุณหนูของบ้าน พร้อมกับส่ายหน้า ไม่ได้นึกอิจฉาแต่อย่างใด เวลาเดียวกันนั้น มีร่างสูงใหญ่ก้าวออกมาจากมุมหนึ่งของบ้าน โดยไม่มีใครสังเกตเห็น นอกจากคนขับรถ แต่ก็ถูกสั่งให้เงียบ ผ่านสายตาคม แล้วปัดมือให้เอารถไปเก็บ จึงต้องทำตาม จากนั้นเขาก็เคลื่อนตัวเบา แต่ว่องไวมาโอบไหล่บางของคนที่หันหลังอยู่ จากมุมที่เขาเห็นทันที เซอร์ไพรส์ อุ๊ย ว่าไงครับคนดีของพี่ โตขึ้นเยอะเลยนะเรา น้ำเสียงทุ้มค่อยๆหายไป หลังอุทานเสียงดังขึ้นมา ขณะเดียวกันก็ได้เห็นหน้าคนที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ซึ่งกำลังเกาะแขนยายจันชัดเจน พี่ปาด สาวน้อย ข้างยายจันทักขึ้นเสียงใส พร้อมรอยยิ้มกว้าง ส่วนปัทวิกรก็รีบถอยห่างจากคนที่เข้าใจว่าเป็นน้องสาวเขาในตอนแรก กัญญานันท์รีบโผล่เข้ามาหาพี่ชาย ซึ่งอีกฝ่ายก็รับร่างเล็กเข้ามาในอ้อมกอดทันที พี่ปาด พี่ปาดกลับมาเมื่อไหร่คะเนี่ย ก้อยกับปรางยังพูดกันเมื่อวานอยู่เลยว่าคิดถึง เมื่อกลางวันนะครับ ชายหนุ่มตอบ แล้วหันไปยังสาวน้อยอีกคน เมื่อกี้พี่ต้องขอโทษปรางด้วยนะ ที่เข้าใจผิดคิดว่าเป็นน้องก้อย ไม่เป็นไรค่ะ พิมพ์ปรางตอบเสียงเบาและก้มหน้า รู้สึกตัวเองหน้าร้อนพาว แม้จะไม่ได้คิดอะไร แต่เพราะไม่เคยมีผู้ชายคนไหนเข้าใกล้ขนาดนี้ แม้จะคุ้นเคยกับปัตวิกรมาตั้งแต่เด็ก ทว่านับตั้งแต่เขาไปเรียนต่างประเทศ ทั้งคู่ก็แทบจะไม่ได้พูดคุยกันเท่าไหร่นัก แม้ชายหนุ่มจะกลับมาเยี่ยมบ้านปีละสองครั้งก็ตาม ความสนิทสนมเคยชินก็ไม่เท่ากับเมื่อก่อน แถมปัทวิกรยังตัวโตสูงใหญ่ไหลกว้าง แตกต่างจากหลายปีก่อนมาก พี่ปัดมองผิดก็ไม่แปลกหรอกค่ะ เพื่อนๆยังทักผิดประจำเลยค่ะ ก้อยกับปรางเลยถักเปียให้ต่างกันทุกวัน เพื่อนเห็นข้างหลังจะได้เรียกถูกไงคะ กัญญานันท์จับผมเปียสองข้างของตน ข้างหนึ่งชูให้กับพี่ชายดู ส่วนพิมพ์ปางรวบผมไปถักเอาไว้ด้านข้างทั้งหมด รูปร่างของสองสาวน้อยไม่ต่างกันแม้แต่น้อย ผมก็ยาวหนาสลวยเหมือนกัน เมื่อใส่ชุดนักเรียนเหมือนกัน แบบนี้ต้องมองจากด้านหน้าจริงๆ ถึงจะแยกออก อ้าวพี่ปัด มาดักเจอน้องก้อยก่อนซะแล้ว ผมอุตส่าห์กำชับยายจันว่ายังไม่ต้องบอก กะว่าจะเซอร์ไพรส์สักหน่อย ทั้งหมดมองไปตามเสียงแล้วเห็นชายหนุ่มที่รูปร่างสูงโปร่งดูบอบบางกว่าปัทวิกรเล็กน้อยยืนล้วงกระเป๋าทำหน้าเซ็งๆอยู่หน้าประตูพี่กลางก็แกล้งน้องอีกแล้วนะคะยายจันด้วยอีกคนนะคะก้อยงอนแล้วล่ะค่ะน้องคนสุดท้องของบ้านหน้างอจนยายจันต้องรีบเอาใจโถคุณหนูของยายก็คุณกลางไม่ยอมให้บอกยายจะกล้าบอกได้ยังไงล่ะคะตามสบายเลยครับยายโยนมาที่ผมได้เลยกิตติกรบอกพร้อมกับยักไหล่ไม่แคร์ในกลางพูดกับยายจันแบบนี้ได้ยังไงล่ะปัทวิกรปรามน้องชายอีกฝ่ายก็ยังทำหน้าเฉยแต่ก็เอ่ยขอโทษทั้งที่มือยังล้วงกระเป๋าเหมือนเดิมราวจำใจขอโทษครับยายโถคุณกลางยายรู้ว่าคุณกลางล้อเล่นคุณปัดก็อย่าดุคุณกลางเลยค่ะอีกไม่กี่วันคุณกลางเองก็ต้องไปอยู่ไกลบ้านไกลเมืองอีกตั้งหลายปีรักกันไว้ใช้เวลาด้วยกันให้มากๆดีกว่านะคะช่างเถอะครับยายคนอย่างผมคงไม่มีใครสนใจหรือคิดถึงหรอกไม่ใช่คนน่ารักใจดีเหมือนพี่ปัดพร้อมพูดสายตาคมก็กวาดมองทุกคนแต่ยังไม่ทันที่ใครจะพูดอะไรคุณรุจิรัตน์ก็เดินออกมามาถึงกันตั้งนานแล้วนี่ยายก้อยทำไมยังไม่เข้าบ้านสักทีคุณพ่อกับน้องนางรอทานอาหารว่างอยู่รู้ไหมคนมาใหม่ดุลูกสาวคนเล็กทันทีตามความเคยชินคนในบ้านต่างก็รู้ดีว่าอะไรเป็นอะไรแต่ไม่มีใครพูดและไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะกัญญานันท์รับคำและรีบก้าวขึ้นบันไดไปพร้อมกับพี่ชายคนโตทั้งหมดเดินเข้าบ้านโดยมีกิตติกรยืนรอให้ทุกคนเข้าไปก่อนชายหนุ่มเหลือบมองไปทางสาวน้อยที่ขยับไปพยุงยายของตัวเองแวบหนึ่งก่อนจะหันหลังตามทุกคนเข้าไปข้างในไม่มีใครรู้ว่าเขาออกมาทันเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดสายตาคมที่สบกับเธอชั่วครู่มีความไม่พอใจแฝงอยู่พิมพ์ปรางบอกตัวเองแม้กิติกรไม่ได้สนิทสนมกับเธอเท่ากับปัตวิกรแต่เขาก็มักจะมองเธออย่างเฉยเมยราวกับอยู่กันคนละชั้นมากกว่าที่จะดีกับเธอเหมือนน้องสาวคนหนึ่งเช่นพี่ชายของเขาเป็นครั้งแรกที่เธอเห็นอีกฝ่ายมองเธอด้วยสายตาแบบนี้วันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดและเป็นวันพระยายจันจึงเข้านอนเร็วกว่าปกติเพื่อจะได้ตื่นมาเตรียมอาหารไปวัดกับคนในบ้านทำให้ต้องตื่นเช้ากว่าทุกวันพิมพ์ปรางเข้ามากอดแล้วก็หอมแก้มยายในห้องนอนก่อนจะออกไปทำการบ้านเธอชอบทำการบ้านในคืนวันศุกร์จะได้ไม่ต้องมากังวลในวันเสาร์อาทิตย์ที่เป็นวันหยุดให้ปรางตื่นช่วยไหมจ๊ะยายไม่ต้องหรอกลูกนอนเถอะเดี๋ยวจะไปวัดแล้วยายจะเรียกนะพิมพ์ปรางมักจะไปวัดในวันพระพร้อมกับยายจันเสมอโดยมีกัญญานันติดสอยห้อยตามไปด้วยเช่นกัน ฝนตก ยายห่มผ้าเลยนะ หลับแล้วจะได้ไม่หนาว เธอคลุมผ้าให้ยายแล้วก็ออกจากห้องไป เมื่อออกมาข้างนอกแล้วก็ต้องสะดุ้งเพราะฟ้าแลบฟ้าร้อง ก่อนจะเห็นใครคนหนึ่งวิ่งผ่านหน้าบ้านไป โดยไม่มีร่มมากาง พี่พล พี่พล เดี๋ยวก่อน สาวน้อยชะเง้อ เรียกอีกฝ่ายตรงหน้าต่าง เพราะจำรูปร่างของเขาได้ดี พีรพล ลูกชายของลุงพล คนขับรถที่น่าจะมาเยี่ยมพ่อกับแม่ ซึ่งเป็นผู้ช่วยแม่บ้านที่อาศัยอยู่ในบ้านอรรถพันธ์พงศ์หยุดแล้วก็เดินมาที่หน้าบ้านเธอ ส่วนพิมพ์ปรางรีบไปคว้าร่มใกล้ๆ เปิดประตูเอาออกไปให้เขา พี่เอาร่มไปด้วยดีกว่า ขอบใจจ้ะ คิดว่าวิ่งออกไปแป๊บเดียวคงไม่เท่าไหร่ ที่ไหนได้เปียกโชกเลย จะไปปิดประตูบ้านเหรอจ๊ะ ไปดูความเรียบร้อยอีกทีนะ พ่อบอกว่าปิดแล้วล่ะ แต่พ่อก็มักจะเดินไปดูอีกทีก่อนจะนอน แต่วันนี้ฝนตก พี่เลยอาสาไปดูแทน อ๋อ งั้นไปเถอะจ้า เดี๋ยวพี่เอาร่มมาคืนนะ ไว้วันพรุ่งนี้ก็ได้พี่ ฉันจะปิดบ้านนอนแล้วเหมือนกัน อีกฝ่ายพยักหน้าเข้าใจ รู้ว่ามันไม่ค่อยเหมาะสม หากจะพบเจอกันในเวลาแบบนี้ แม้ชายหนุ่มจะเห็นพิมพ์ปรางมาตั้งแต่ตัวเล็ก แถมยังเคยอุ้มอีกด้วย แต่สาวน้อยโตเกินกว่าที่เขาจะเข้าใกล้แล้ว พีรพลย้ายออกไปอยู่ที่อื่น ตั้งแต่เข้าเรียนมหาวิทยาลัย แต่ยังกลับมาเยี่ยมพ่อกับแม่บ่อยครั้ง ทั้งสองคนจึงได้พูดคุยทักทายกันอยู่เสมอ พิมพ์ปรางปิดบ้านทั้งประตูและหน้าต่าง หลังจากที่พีรพลไปแล้ว แล้วก็มานั่งทำการบ้านอยู่ตรงโซฟารับแขก กระทั่งเสร็จสิ้น สาวน้อยเปิดดูคลิปวิดีโอการรำต่างๆ ที่ตัวเองชื่นชอบผ่านอินเทอร์เน็ตไปเรื่อยๆ เพราะยังไม่ง่วง เสียงเคาะประตูดังขึ้น ในตอนแรกพิมพ์ปรางคิดว่าตัวเองหูแว่ว แต่เมื่อได้ยินเสียงเคาะที่ประตูซ้ำอีกครั้ง ก็รู้ว่ามีคนอยู่ข้างนอกจริงๆ ด้วยความที่ไม่คิดอะไรมากมาย เพราะภายในบ้านอรรถพันธ์พงศ์ปลอดภัยดี เธอจึงเข้าใจไปว่าอาจจะเป็นพีรพลเอาร่มมาคืน ทั้งที่ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งแล้ว และฝนก็เบาลงมาก เหลือเพียงแค่โปรยเม็ดเล็กๆเท่านั้น สาวน้อยลุกขึ้น เดินไปยังประตูหน้าบ้าน มือบาง ปลดกลอนและปิดลูกบิดประตูออก พร้อมกับพูดขึ้นว่า โถพี่พล บอกแล้วว่าเอามาคืนพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ ร่างสูงโปร่งที่ปรากฏตรงหน้าไม่ใช่พีรพล ทำให้พิมพ์ปรางชะงักคำพูดลงเพียงเท่านั้น จบตอนที่หก เงาอดีต ในนิยายเสียงเรื่อง ใต้เงาบุษบา อย่าลืมกดติดตาม และโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ